สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีอูวอ นะครับ ก็วันอาทิตย์ครับ วันนี้วันอาทิตย์เด็กเลิกเรียนเลิกงาน อูวอจะมาแนะนำในเรื่องของสินค้าตัวใหม่ที่เราพัฒนาขึ้น ในส่วนของกาบข้างล่างและก็ ค้ำยันบน อ่าปัจจันแป๊บนึง คือค้ำยันบนเนี่ย เราจะจะไม่จับน็อตเออเราจะไม่เชื่อมนะเราจะจับน็อต เพื่อที่จะ ค้ำข้างหลังกรณีที่ ถ้าเรายันตรงนี้ ตรงนี้ก็มีจังหวะช่องฟรีหน่อยนึงใช่ไหม แล้วก็อยากให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลย ค้ำแนวยาวให้ด้วย โดยจับน็อต ทั้งสองข้าง นะครับจับน็อตทั้งสองข้าง อ่าก็คือเวลาเปลี่ยนอุปกรณ์ก็ต่อต่อต่อหนึ่งสอง สามตัวยกเฟรมออกได้ อนายช่างกำลังเชื่อมอยู่อ่ะเชื่อมต่อ อ่าอันนี้ลักษณะของ รถที่กำลังประกอบ แผงคอเราสร้างขึ้นมาเองนะครับทุกคัน สวยงามครับสวยงาม อันนี้เพิ่มเพิ่มความแข็งแรง ให้ตัวถังของรถ กระชับขึ้น เราเพิ่มเรื่อยๆเราเพิ่มเรื่อยๆสิบคันไม่เหมือนสักคัน เพราะเราทำงานคิดไปทำไปโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม นะครับ ส่วนคันที่ทำไปแล้วจะเพิ่มก็ส่งรถมานะครับเราทำให้ฟรี ช่วงค้ำยันบนตัวนี้เราเพิ่งทำเป็นคันแรก คันนี้นะครับ อ่า แล้วก็ เอาคันนี้เป็นคันที่สองใช่คันนี้เป็นคันแรก อันนี้ของนายช่าง เอาหน้าเดิมนะของนายช่างมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เอาหน้าเดิม อันนี้เบาะก็เขารีดมานะถ้าเบาะสูงเก่าหน่อย เหมือนกันครับถอดได้สามชิ้น การได้ไม่ติดขานั่งแล้วไม่ติดขานะครับไม่ไม่เบียดขา พอดีพอดี นะครับสนใจให้วัวใช้บริการ ทั้งกระบะดำทั้งมอเตอร์ไซค์ สามล้อพ่วงหลัง ติดต่อมานะครับ ยินดีบริการ คิวละสองเดือนครับตอนนี้คิวละสองเดือน เกียร์เก่าเหลือสองคันหมดละ คิวละสองเดือนครับผมสวัสดีครับ